เริ่มทำแก็บหรือตรวจประเมินภายในกลุ่มอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไม่มีพี่เลี้ยงไปเริ่มต้นให้อย่างไม่มีอีลงไปช่วย ช่วยคิดช่วยมองช่วยประสานให้ในเริ่มต้นเนี่ย คิดว่าถ้าเป็นกลุ่มอื่นๆอย่างเงี้ยจะทำได้ไหมคะถามถามทางกลุ่มคุณประยงอะค่ะ ในมุมมองของเรา
ครับ คงคงคงให้เบื้องต้นนะครับจากประสบการณ์ที่ปีที่ผ่านมาซึ่งตัวเองก็ก็ก็คงเริ่มมาก่อนนะครับว่าจะจะเข้าสู่การขอรับรองหรือว่าเข้าสู่ระบบการยกระดับการปลูกพืช ปลอดภัยนะครับ มันมันมีปัญหาอุปสรรคเยอะนะครับ ขาดแรงจูงใจอย่างที่บอกนะครับ เป็นอะไรที่ยากนะครับที่สำเร็จสำเร็จได้ตรงนี้ก็เรื่องของ การรวมกันนะครับเป็นกลุ่มนะครับทางทางเกษตรท่านก็บอกว่า อาชีพเกษตรกรที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ ลดปัญหาอุปสรรคได้ต้องรวมกันนะครับเพื่อเรียนรู้แลกเปลี่ยนเพื่อ หาช่องทางโอกาสด้านต่างๆต้องรวมกันครับถ้าไม่รวมกันก็ยากนะครับในประเด็นที่หนึ่ง นะครับ ที่ส่งผลอีกเยอะๆเลยนะครับเป็นเรื่องของ คำว่าคนไทย การมีวินัย การรับผิดชอบในในกระบวนการผลิตภาคภาคผลิตภาคเกษตรนะครับ คนไทยยังขาดตรงนี้ตรงนี้ค่อนข้างจะเป็นเป็นเรื่องรวมโดยรวมนะครับ ต่อไปผมเห็นว่าถ้าโครงการนี้ ยังปล่อยแบบ ภาคสมัครใจอยู่ผมว่าไปได้ยากนะครับถ้าไม่มีการรวมกลุ่มกันหรือว่ายังปล่อยแบบสบายตรงนี้นะครับ ผมว่าภาคนโยบายจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของโครงการได้มากกว่า นะครับออกเป็นข้อกำหนดออกเป็นข้อบังคับ ด้านกฎหมายเลยว่าถ้าคุณไม่ทำคุณไม่ไป อาชีพคุณก็คงต้องเลิก นะครับผมมองไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับแต่ถ้าปล่อยไปตามธรรมชาติก็ว่าต้องอาศัย แรงขับเคลื่อนหลายๆตัวความต้องการ แล้วก็โอกาสในแต่ละกลุ่มพืชนะครับ ที่กำหนดโดยกลไกตลาด นะครับ
คุณประโยชน์หมายความว่าบังคับหรือกฎหมายเหรอคะ
มีโอกาสที่จะไปได้เร็วกว่า
มีนะคะ ภาครัฐ ที่อาจารย์ไม่ได้พูดเกษตรกร
สรุปว่าคนไทยจะมีวินัยและความรับผิดชอบเองไม่ได้เนาะต้องมีใครมาถือไม้เรียว
เกษตรกรถ้าเบื่อ ท่านท่านเขียน
และพอบังคับแล้วก็โวยวายไหม
ท่านเขียนด้วยไหมคะว่าเขาจะบังคับ
ประท้วงปิดถนนหรือเปล่า